ทำไมซุนนะห์ต้องมี วันญะมาอะห์ครับอ๋อโอ้โหอันนี้อธิบายยาวเลย ถามว่าเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยนบีเนี่ยแน่นอนนบีก็จะฟันธงจะฟัตวา แต่ในกรณีที่บางเรื่องที่ไม่เกิดขึ้น ในสมัยนบีแต่มันเกิดขึ้นในสมัยเราสมัยเราเนี่ย แล้วเราจะเอาหะดีษจากไหนอะครับ ตัวอย่าง สามีหย่าทางไลน์อาจารย์ขาดไหมคะ สามีหย่าทางไลน์ ขาดไหมคะ ผมถามหน่อยว่าสมัยนบียังมีไลน์ไหม มี Google ไหม มี Facebook ไหมไม่มีอ้าวแล้วจะตอบเขายังไงอ่ะ ก็ต้องอาศัยอุลามา อุลามาก็คือบุคคลที่ยึดในตามอัลกุรอานและก็หะดีษไงล่ะครับ วันญะมาอะห์และไม่ใช่อุลามาคนเดียวเป็นญะมาอะห์ ที่เขามีความคิดเห็นอย่างไรส่วนใหญ่เขาเห็นอย่างไร ดังนั้นสุนนะห์จริงเรายึดจริงแต่เราไม่อาศัยอุลามาอธิบายไม่ได้ครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆแมวตะกี้เนี่ยหะดีษเกี่ยวกับแมวเนี่ยชัดๆเลยอ้าวแล้วทำไมมามามันขัดแย้งกันถึงสามทัศนะล่ะ นี่ไง บางทีเราอ่านตัวบทอย่างเดียวเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะเอาฮุกกลมออกมาจากหะดีษผมก็ไม่สามารถเลยนะน้ำหน้าอย่างผมผมบอกเลยน้ำหน้าอย่างผมไม่มีความสามารถครับเพราะผมไม่ใช่อุลามะ ผมเพียงแต่อ่านตำรับตำรานี่นะครับพี่น้อง นี่หนังสือเล่มหนึ่งของชมาอิน นี่หนังสือหนึ่งที่ผมใช้เป็นมาตรฐานในการแปลชมาอิน บุคลิกภาพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดูหนาน ถ้าผมไม่ได้หนังสือเล่มนี้หรืออีก สี่ห้า เล่มที่เป็นหนังสืออ้างอิงเนี่ยผมไม่สามารถแปลหะดีษของท่านนบีได้เลย ได้เลยนบีชอบ น้ำเย็น ผมไปเข้าใจเองเลยว่าอ๋อน้ำเย็นนี่ก็คือน้ำที่ที่เราใส่น้ำแข็งแล้วมันจะเย็นน้ำที่มันอยู่ในตู้เย็นก็คือน้ำเย็นถูกไหมครับ อันนี้อ่านมาอุนบาริดนบีชอบน้ำเย็นน้ำเย็นหวานหุ้นวะน้ำเย็นหวาน แต่ว่าอุลามะเขาอธิบายยังไงน้ำเย็นหวานเนี่ยในที่นี้หมายถึงว่า เป็นน้ำที่นบีเช่นน้ำนบีเอาอินทผลัมเนี่ยไป ไปใส่ไว้ในน้ำพอตื่นเช้ามานบีก็จะกินน้ำมันก็จะมีรสหวาน ถูกไหมอ่าอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยคือน้ำเย็นที่ที่ในตามในยะหะดีษ ก็คือน้ำที่ไม่ต้มให้ร้อนนบีเรียกน้ำเย็น ตักน้ำมาตักน้ำจากถุงหนังเนี่ยเทใส่แก้วแล้วมาดื่มนี่อันนี้น้ำเย็น น้ำที่มันอยู่ในถุงหนังเนี่ยเขาเรียกน้ำเย็นซึ่งน้ำเย็นในที่นี้ไม่คือน้ำที่ไม่ต้มให้ร้อน แค่ภาษานี้ภาษาเดียวผมยังเข้าใจผิดเลยว่าเข้าใจว่านบีชอบกินน้ำเย็นๆก็อาจจะ มีน้ำแข็งในยุคนั้นหรืออะไรที่ทำให้เย็น เออ นะให้เย็นเย็นเย็น น้ำเย็น ในในภาษาของนบีก็คือน้ำที่ไม่ได้ต้มให้ร้อนเขาเรียกน้ำเย็น นั้นน้ำที่ใส่แก้วเปล่าๆเนี่ยแล้วดื่มนบีก็ดื่มเนี่ย นะเพราะนบีไม่ไม่ไม่ดื่มจากถุงหนังนะนบีดื่มจากแก้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่านบีดื่มน้ำเย็น แต่บ้านเราเนี่ยเขาเรียกน้ำเปล่าธรรมดาถูกไหม เออ นี่ไงแค่นี้แค่ศัพท์นี้เนี่ยก็ไปไม่เป็นละ ฉะนั้นวันญะมาอะห์ในที่นี้เนี่ยหมายรวมว่า บรรดาอุลามะเนี่ยเขาต้องมาวินิจฉัยในบางเรื่องที่มันไม่เกิดขึ้นในสมัยนบี เด็กเกิดจากหลอดแก้วฮุกกลมว่ายังไงนบีไม่มีครับเด็กในหลอดแก้ววิทยาศาสตร์ไม่ได้พัฒนาถึงขนาดนั้นในสมัยนบี งั้นวันญะมาอะห์หมายถึงว่าบรรดาอุลามะที่รวมตัวกันและและนบีพูดเองนะครับว่า ผู้คนจะไม่รวมตัวกันบนดอลลาร์นะ อุลามะรวมตัวกันเป็นส่วนใหญ่ไม่อยู่บนดอลลาร์นะ ไม่อยู่บนหนทางที่หลงทางฉะนั้นต้องมีญะมาอะห์ด้วยครับวันญะมาอะห์ด้วย ไม่งั้นไม่ได้และไม่ใช่อุลามะแค่คนเดียวเพราะคนหนึ่งมันอาจจะพลาดได้ หลายคนแต่ละคนมันมีความผิดเนี่ยแต่ว่าพอหลายคนเห็นอิจมะเห็นพ้องกันอันนี้แน่นอน นะครับอันนี้แน่นอนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เข้าใจนะ